นี่ครับ ปลาเข็งใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ ไปหว่านแหกับพ่อมาครับพี่น้อง กลับบ้านต่างจังหวัด จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง อันนี้พ่อเพิ่นเลี้ยงไว้ในบ่อครับ บ่าวจักไปจับมา นี่ครับ เอามาย่างเองสดๆ ครับพี่น้อง เอามาเสียบโรยเกลือครับพี่น้อง โอ้ย สดๆ เลยครับพี่น้อง มาครับ มื้อนี้ครับพี่น้องครับ มา มื้อนี้ครับ มากินตำบักหุ่งครับ กินตำบักหุ่งกับปิ้งปลาเข็งกับบ่าวจักพี่น้องครับ โอ้ ปลาเข็งได้มาแต่บ้านครับพี่น้อง สดๆ เลยครับพี่น้อง เอามาย่างมื้อเช้านี่ครับ ย่างแล้วก็ตำบักหุ่งต่อพี่น้อง โอ้ย กินครับ ตำบักหุ่งก็ตำใส่บักกอกบ้านเฮาพี่น้อง นี่เลยครับ กินแบบวิถีอีสานบ้านเฮาพี่น้อง กินจั่งซี้ครับ มันก็แซ่บพี่น้อง มาครับ มาครับพี่น้อง มาครับ ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็พบกับบ่าวจักมูมมาม บ่าวจักมูมมามก็มีเมนูมานำเสนอครับ เป็นเมนูปิ้งปลาเข็งตำบักหุ่งใส่บักกอกครับพี่น้อง มื้อนี้สิมากับเมนูอีสานพื้นบ้านบ้านเฮาครับ เป็นการนี่ครับ บ่าวจักกลับบ้านครับ กลับบ้านต่างจังหวัดครับ นี่ครับ เป็น นี่ครับ ปลาเข็งใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ ไปหว่านแหกับพ่อมาครับพี่น้อง กลับบ้านต่างจังหวัด จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง อันนี้พ่อเพิ่นเลี้ยงไว้ในบ่อครับ บ่าวจักไปจับมา นี่ครับ เอามาย่างเองสดๆ ครับพี่น้อง บ่าวจักได้มาจากอุดรลงมาชลบุรีก็บ่ทันได้ตายครับพี่น้อง เอามาเสียบโรยเกลือครับพี่น้อง โอ้ สดๆ เลยครับพี่น้อง แล้วก็มานี่ครับ มาครับ ตำบักหุ่งครับพี่น้อง ตำบักหุ่งบ้านเฮาครับพี่น้อง มันต้องตำนี่ครับ ใส่กับบักกอกพี่น้อง มันสิเข้ากันพี่น้อง เป็นตำบักหุ่งสูตรบ้านเฮาพี่น้อง แล้วก็ผักมื้อนี้ครับ อันนี้ก็ผักมาจากบ้านคือกันครับพี่น้อง ผักปลอดสารพี่น้อง อย่างแรกก็เป็นถั่วพูครับ อย่างที่สองก็เป็นผักกาดกระจ้อนมั้งครับ บ่แน่ใจว่าชื่อแม่นหรือเปล่าเด้อครับพี่น้อง อันนี้ แล้วก็มานี่ครับ กับผักกะเดานี่ครับพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับพี่น้อง มาเลยกันเลยครับ มาครับ อันนี้ครับ เฮาเฮ็ดคลิปปิ้งปลาเข็งนะครับพี่น้องเนาะ ครับ ขออนุญาตบิเนื้อเด้อพี่น้อง บิเนื้อครับ นี่ครับ ตัวแรก เปิดมานี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เนื้อครับพี่น้อง เฮ็ดอัวตัวอยู่ครับ นี่ครับ โอ้ย เนื้อเหี่ย โอ้ย โดดก่อนพี่น้อง <laughs> โอ้ย เนื้อปลาเหี่ยพี่น้อง คำแรกครับ ตำบักหุ่งปิ้งปลาเข็งพี่น้อง บรรยากาศจั่งซี้ครับพี่น้อง ช่วงนี้ตอนนี้ก็สิเดือนกุมภาแล้วพี่น้อง ลมหนาวกลับมาอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง กินข้าวยามมื้อเช้าจั่งซี้ นอกบ้านก็อากาศดีดีพี่น้อง ลมพัดวีวีครับ เย็นสบายครับ กินตำบักหุ่งจั่งซี้ครับ กินกับปิ้งปลานี่ โอ้ย เข้ากันครับ มันได้บรรยากาศครับพี่น้อง มาครับ มาครับ มากินนำบ่าวจักครับ ปิ้งปลาเข็งตัวใหญ่ครับพี่น้อง ใส่กับตำบักหุ่งบ้านเฮา มื้อนี้ครับ เจ๊นั่นตำบักหุ่งให้ ปลาแดกข้นๆ เลยพี่น้อง พี่น้องครับ <laughs> ลมแฮงครับพี่น้อง บ่าวจักรก็มีคู่แล้วครับ ก็บ่าวจักรสิเอิ้นว่าลมหนาวครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่ยังบ่ทันมีคู่ก็สิเอิ้นว่าลมเหงาพี่น้องครับ มาครับ มาครับ ถ้ามีเสียงลมหลายรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยครับ ลมแฮงอีหลีครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งข้างหลังบ่าวจักรก็ได้ลมพัดกกไม้ปลิวไปวี่อยู่ครับพี่น้อง ก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปของบ่าวจักรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ช่องเจ๊าะแจ๊ะ Channel ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจักรเฮ็ดคลิปไปครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ให้บ่าวจักรด้วยนะครับ เวลาบ่าวจักรลงคลิปพี่น้องจะบ่พลาดความแซ่บไปของกับบ่าวจักรครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง มากินตำบักหุ่งปิ้งปลาเข็งกับบ่าวจักรครับ คำนี้พี่น้องทีเด็ดครับพี่น้อง ไข่ปลาเข็งพี่น้อง วันนี้ไข่มาเต็มท้องเลยครับพี่น้อง มาครับมา ตำบักหุ่งครับ โอ้ย พี่น้องครับ มา มาครับ มา นี่ครับ คำนี้ครับ โอ้ย เนื้อพูนๆ เลยครับพี่น้อง ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับเนี่ย ไข่เต็มท้องเลยครับ มาครับพี่น้อง มาต่อครับ นี่ครับ ตัวใหญ่นะครับบัดนี้ พี่น้องครับ ตัวนี้ครับ ตัวใหญ่แฮง พี่น้องครับ คำนี้ครับ ตัวนี้พี่น้อง แกะเกล็ดออกแล้วพี่น้อง ตัวนี้ไข่แล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ไข่เต็มท้องเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เยิ้มๆ เลยพี่น้อง โอ้ เหี่ย เหี่ยครับ โอ้ เหี่ย เหี่ย <laughs> เหี่ยเบิดแล้ว โอ้ย พี่น้อง ไข่ครับ คำนี้ ใส่กับเนื้อเลยครับ เต็มๆ เลยครับพี่น้อง แกะเกล็ดออกแล้วครับ พี่น้อง เนื้อหวานคักครับพี่น้อง สดๆ พี่น้องครับ ตัวนี้ครับ แกะหนัง แกะเกล็ดออกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็มีแต่เนื้อล้วนๆ พี่น้อง โอ้ สวัสดีครับ โอ้ พี่น้อง เนื้อล้วนๆ เลยครับ นี่ครับ เนื้อล้วนๆ ครับ สะเหลาใส่กับตำบักหุ่งนี่แหละครับพี่น้อง ขออนุญาตยุบนะครับพี่น้อง กินจั่งซี้มันก็แซ่บครับ โอ้ พี่น้องครับ ให้กินยังแซ่บครับพี่น้อง ปิ้งปลาเข็งนี่ครับ โอ้ย บีออกมาจั่งซี้ครับ มีแต่เนื้อครับ นี่ครับ ฟูๆ เลยครับ ขออนุญาตยุบด้วยครับ บ่าวจักรก็ย้านก้างเนี่ยพี่น้อง <laughs> บ่กล้ากินแฮงเลยครับ กินกับปลานี่ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องครับที่รับชมคลิปบ่าวจักรสมบูรณ์ถ่ายคลิปลงคลิปนี้เดินทางจนมาฮอดคำสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปปิ้งปลาเข็งตำบักหุ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ เอาไปเจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ